ขอนอบน้อมแด่คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ ธรรมะธรรมใจ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง ตายแล้วไปไหน คำถามและความสงสัยที่ว่าตายแล้วไปไหน ทุกคนอาจจะมีคำตอบอยู่ในใจ บางคนอาจจะตอบว่า ก็อยากไปที่ชอบที่ชอบไงล่ะ ถูกแล้วค่ะ ทุกคนอยากจะไปที่ชอบที่ชอบ ไม่มีใครอยากจะไปที่ไม่ชอบนะคะ คำว่าอยากไปที่ชอบที่ชอบนั่นก็หมายถึงว่า อยากจะไปในสิ่งที่เป็นกุศลมากกว่าอกุศล ในพระพุทธศาสนาสอนให้เรารู้ว่า ทุกคนมีกรรม เกิดมาก็เพราะกรรม อยู่มาก็เพราะกรรม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ควรพิจารณาอยู่เนืองๆ ว่า เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง จะทำกรรมใดดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ถูกแล้วค่ะ ทุกคนเป็นผู้รับผลของกรรม กรรมซึ่งแปลว่าการกระทำ การกระทำจะเป็นแรงขับให้เราเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในสังสารวัฏนี้ ภพใหม่ที่เราจะเกิด จะเกิดตามสภาวะจิตในปัจจุบัน นั่นก็คือ สภาวะจิตจะกลายร่างไปเป็นภพต่างๆ เมื่อเราตายแล้ว การกระทำของเราจะกลายเป็นภพต่างๆ เมื่อเราตายแล้ว การกระทำที่อยู่ในปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ วันวันหนึ่ง เรามีการกระทำหลายๆ อย่าง มีทั้งความพอใจไม่พอใจ ปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ สัญญาจำได้หมายรู้ต่างๆ เกิดขึ้นในแต่ละวันหลายๆ เรื่อง นี่แหละค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันหลายๆ เรื่องนี่แหละ เป็นการสร้างภพใหม่ในหลายๆ ภพเกิดขึ้นในแต่ละวัน แล้วเราควรจะสร้างภพใหม่ของเราเป็นไปในทางไหนดี มันก็มีอยู่สองทางอะค่ะ ทางที่ดีกับทางที่ไม่ดี ทางที่ดีก็เป็นไปในทางกุศล ทางที่ไม่ดีก็เป็นไปในทางอกุศล ถ้าเรากระทำในแต่ละวันเป็นในทางกุศล มีแต่เรื่องบุญ บุญ บุญ มีแต่กุศล กุศล กุศล นั่นก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่โลภเอาของคนอื่น ไม่คิดปองร้ายคนอื่น เห็นชอบตามทำนองของธรรม หรือพูดง่ายๆ ก็คือดำรงชีวิตอยู่ให้เป็นกุศลในทุกๆ วัน จนเป็นอุปนิสัย ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะตาย เป็นการพยากรณ์ตัวเองได้เลยว่า ภพใหม่ที่เกิดขึ้น ก็จะเป็นไปตามสภาวะจิตที่เป็นกุศลของเรา เช่น สมมุติว่าเมื่อตายแล้ว เราเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม ภพที่แล้วเราทำแต่กุศลมา เราก็จะเกิดมาเป็นมนุษย์ที่พรั่งพร้อมไปด้วยปัจจัยสี่ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ สามารถทำประโยชน์ตนได้ สามารถทำประโยชน์เพื่อคนอื่นได้ โดยไม่เดือดร้อนในการดำรงชีวิต แต่ถ้าตรงกันข้าม ถ้าวันนี้เดี๋ยวนี้เราสั่งสมอกุศล ชอบฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ โลภอยากได้ของคนอื่น คิดปองร้ายคนอื่น ปฏิบัติไม่อยู่ตามทำนองคองธรรม ทำสิ่งเหล่านี้อกุศลจนเป็นอนุสัยต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ ภพใหม่ที่จะเกิดขึ้น ก็จะเป็นไปตามสภาวะจิตที่เป็นอกุศล เช่น ถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็จะเป็นมนุษย์ที่ขาดตกบกพร่องในปัจจัยสี่ มีไม่สมบูรณ์ต่อการดำรงชีวิต และไม่สามารถไปแบ่งปันให้คนอื่นได้ เป็นคนมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน เป็นผู้แสดงออกซึ่งความโลภ ความโกรธ ความหลงตามที่ตนเคยทำไว้ นี่แหละค่ะ ถึงบอกว่า กรรมหรือการกระทำเป็นแรงขับให้เราเวียนเกิดเวียนตายในสังสารวัฏ เราทำอะไรในปัจจุบันไว้ ภพถัดไปเราก็จะเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าเราไม่อยากเกิดในสังสารวัฏแล้ว ในปัจจุบันก็ขอให้เราประพฤติปฏิบัติธรรมตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้หลุดพ้นในสังสารวัฏนี้ ในขณะจิตสุดท้ายที่เราจะตาย ถ้าจิตอยู่กับกาย เมื่อกายแตกสลาย จิตก็หาที่เกาะไม่ได้ จิตก็จะหลุดพ้น เพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะคะ เราเลือกได้ว่าตายแล้วภพหน้า เราจะยังอยู่ในสังสารวัฏ หรือเราอยากออกจากสังสารวัฏ ถ้าเราอยากออกจากสังสารวัฏ เราต้องเข้าใจในความหลุดพ้น ปฏิบัติธรรม เพื่อไม่ให้มีกรรมเป็นแรงผลักดันหรือแรงขับ ให้มันปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้ ไม่ให้มันมาเวียนเกิดเวียนตายต่อได้ ก็จะหลุดพ้นออกจากสังสารวัฏนี้ แต่ถ้าหากจิตสุดท้ายเราไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ เราก็ยังเกิดมาอยู่ในสังสารวัฏเหมือนเดิม แต่เราจะเกิดมาในรูปแบบของสภาวะจิตที่เป็นกุศล หรือสภาวะจิตที่เป็นอกุศล ก็ขึ้นอยู่กับกรรมหรือการกระทำที่เราทำอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันนี้ เราจะสร้างอุปนิสัยที่ดีหรืออนุสัยที่ไม่ดี ก็อยู่ที่เราเช่นกัน เลือกเอานะคะ ว่าเราอยากอยู่ในสังสารวัฏหรือเราอยากหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ธรรมะธรรมใจ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ